โอเค ฮึม นักดนตรีมืออาชีพ เฮ้ย <chuckles> โดนใครอ่ะ
ใคร
ใครฆ่า เฮ้ยโอ้โห
เออเออเออเจอศพอยู่ตรงหน้าห้องสมุด
เออเราเราเดินผ่านยัดจัง ใช่ก่อนก่อนหน้านี้ยัดจังอยู่ที่ห้องครัวจริงๆงั้นข้ามแล้วกันเพราะว่าแค่เจ้าราชากับคุโรโอะซังตายเอง <laughs>
คุโรซังโดนใครฆ่าครับ
โดนโดนยาจิ
โอ้
สวัสดีโอซามุ
หอโอซามุ
สวัสดีคุณโล นายคางเงมานี่ไม่น่าตายเลยนะ ไม่น่าเลย
เราเราเป็นคู่รักกันอะ เรา
อ๋อ
เรารักกัน
แบบว่า
อ๋อว่านะ
กำลังทำความสะอาดอยู่ดีๆก็ตาย
วัน
เวท
คือจัง
โอ้
อาคาชิ
ผมก็เป็นนะคะอาชิคุงจริง
อากาชิซัง
ทางแยบยนเหลือเกิน
ๆสึกี้
หวังว่าจะไม่ตายก่อน
เออ สกี้อยู่ไหนวะ สกี้อยู่ไหนวะ เจอแล้ว เจอแล้วอ้าว อ้าว
เอ้า เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นครับ
คือคือเรากำลังจะคิวแล้วแต่มันไม่ทัน แล้วตอนนั้นยาจิจังโผล่มาพอดี
ชนะแล้ว
เราก็ไม่คิดว่าคางเงยามะมันจะกล้าฆ่าไง
แถวนี้มันเถื่อน
ผมจะช่วยทุกคนเอาไว้ครับ เป้าหมายของกูคือใครวะ ใครวะ
Oh my god.
ทำไมอยู่ๆทุกคนวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้าเอ้าเอ้า
คือคือคือแบบไหน ไม่รู้ผมไม่รู้ผมเดินห่างที่สุดเลยซ้ำ
เกิดอะไรขึ้น คุณคุโร่ครับ
คนคนเยอะมาก
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ผมไม่รู้อยู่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 ทุกคนก็วิ่งมาตู้มแล้วก็ตึกิจิมะก็ตัวแตก
เยอะมาก
ผมรักเดี๋ยว
คุณเราสกิล
ไม่คือไม่ต้อง ไม่ คือนะคะไอชี ไอชีซัง
แปม
อย่าทำแบบนี้
พิสูจน์รักแท้
อากาชินะตัว
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวแล้วใครโหวตผมครับเนี่ย ไปครับไปอยู่กับ
วิญญาณสกีโหวตนายหรือเปล่าไม่มีหรอกนะ
ภรรยาคุณเลยครับคุโรซัง อย่านะ อ้า อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย คุโรซังผมว่าเป็นสึกิชิมะแน่เลยสึกิชิมะน่ะมีพิรุธมาก
ได้เลย
โอ๊ย อะไรเนี่ยเว้ย
โอ๊ยเฮ้ยเฮ้ย
สึกิชิมะ
เฮ้ยนี่ฉันอุตส่าห์ช่วยนายนะเจ้าราชา
เยี่ยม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 ดีมากดีมากดีมาก เราจะปล่อยศพคุโรซังไปจริงๆเหรอ
ไอ้ขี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 ้